กำลังไป มันจะตายแล้ว
Mark the location.
เออ
ดาวตัวหนึ่ง หมด
อ๋อเจอแล้ว
Watch out!
ไม่ทัน
เอาเพื่อนเขาออกไปแล้วกำลังจะมาดึง
ไม่ทันแล้วบอกเพื่อน
เนี่ยผมมาดึงพอดีอะเขาไปแล้วอะ
เขาไปลงแยกไงเพื่อน เพราะมันลงรวมกับเราไง เพื่อนเจมโฟบ้างปะ
ยังไม่มีเลยผมว่า
โอเคเพื่อน แม็กเทพมีนะเพื่อน
มีแล้วมีแล้ว มีใครเอาสไปเดอร์แมนป่ะ
ได้แล้วครับ กำลัง
แม่งมาดักอยู่สองตัวเลยเพื่อน
Don't give up. Your teammates need you.
เพื่อนจะรีบไปเมื่อกี้ผมจะมาช่วยเพื่อนพอดีเลย
รีบอะไรอะมันดักอยู่ตรงนั้นเลย เบอร์สี่มันมาหาเพื่อนแล้วเนี่ย อยู่บนบ้านนะเพื่อน เพื่อนเหลือคนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนหนีไปดึงก่อนได้ไหมข้างหลังอะ
ได้
Please recall me.
เนี่ยตะกี้เจอกันหินนี่เลยเพื่อนผมจะรอเพื่อนยังไงอะ
กำลังไปเพื่อนกำลังไปดึงให้กำลังไปดึงให้ โอ้แม่งยิงกันยับเลยวะ
ซ้ายมือเพื่อนซ้ายมือทางนั้นมันอยู่ ตรงนี้มันอยู่นะเพื่อนตะเกีย มันมายิงเพื่อนอยู่นะ ระวังนะ มันยิงเพื่อนอยู่ตรงบ้านนะตะเกีย
I'm recalling a teammate.
กลับมาเลยพวก ไป
มีเพื่อนวิ่งอยู่ตัวนึงตรงนี้
Watch out!
ตรงบ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมไปดูศพผมแป๊บเหลือปืนหรือเปล่า
ผมขึ้นไปเล่นบนเขาดีกว่า
Watch out!
แม่งเอ้ยเพื่อนเพื่อนยิงฟรีเพื่อนช่วยยิงหน่อยดิเพื่อน
Marked a
แป๊บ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 
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
location.
แป๊บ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 
มันนอนอยู่เพื่อนยิงได้เลยเพื่อนยิงได้เลยมันนอนอยู่โคตร โง่เพื่อนโคตรโง่เลยเพื่อนโง่สัสๆเลยเพื่อน
Watch out!
ยิงฟรีเลยเพื่อน
ตรงไหนวะเพื่อน
โคตรเจ็บอ่ะ นี่มันนอนมัน นอนอยู่
Watch out!
โดดลงเลยเพื่อน มันจะตายแล้ว
Marked a location.
เออ แจ๋วเพื่อนมันดึงหน่อยครับ เพื่อนเรามาเพื่อนระวังโดนตัวไกลนะ ต้องสโมกเอาเพื่อนเดี๋ยวผมสโมกให้ สโมกให้สโมกให้ เพื่อน
โอ้บนเนินนี้ที่เดิมเพื่อนเบอร์สอง
Watch out!
แป๊บนึงเพื่อนกำลังดึงผมอยู่ เพื่อนมียาไหม
น็อกแล้วเพื่อน
Marked a location.
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเพื่อนบนเขาอะ อย่าโผล่เพื่อนอย่าโผล่อย่าโผล่สโมกไปปะเพื่อนมีสโมกปะ
ไม่มีเพื่อนผมเพิ่งเกิดมาเนี่ย
ปาไม่ใช่ผม
ต้องถามเพื่อนอ่ะอีกคนอ่ะ
เพื่อน ขวา
Marked a location.
ขวาฟรีเพื่อนได้เพื่อนขวาได้ยิงฟรีเพื่อน
Marked a location.
ขวายิงฟรีขวายิง ฟรี
Marked a location.
ฟรีเพื่อนล็อกไว้ล็อกไว้มันอ้อม แล้ว
Marked a location. Marked a location.
เพื่อนแบกหน่อยแบกหน่อยแบกเข้าบ้านหน่อยเพื่อน มันจะตายแล้ว โอเค ขึ้นหน่อยครับ โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แม่งไอ้พวกเฮียนี่มันเอาจังวะ ไม่ต้องเล่นแม่งเฮ้ยเพื่อนระวังนะ
สองตัวข้างบนนั่นอ่ะเพื่อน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 เบอร์สี่บนเขาสองตัว
เพื่อนดีเพื่อนดีออกไปเพื่อน
ดาวตัวหนึ่ง หมดหมดหมด
เฮ้ย โล่งใจ
เพื่อนเก็บไอ้ดับไปแล้ว
ผมว่าบนตื้น น่าจะมีนะ
ทำไมมันกันนะเนี่ย
ไอ้ดับอยู่ผมเพื่อนจะเล่นเหรอ
ไม่เล่นเลยตะกี้ได้ยินเสียงเอดับเลย
อยู่ผมเพื่อน ไปเล่นเปล่า
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย มีคนยิงผมอ่ะนะเพื่อน
ใช่ใช่
ฝั่งตรงข้ามมัน
อยู่แถวผมนี่แหละผมได้ยินเก็บเสียงอยู่
ไม่นี่ มันขี่สไปเดอร์แมนอยู่ข้างหน้าเลย
ไม่
บ้านนี้เพื่อนดาว
Watch out!
เวลาใครเพื่อนลาใคร
มีเพื่อนนะขวามือผมอะ
ตรงไหนเพื่อนมองเราไม่ช่วย
นี่
Watch out!
โอเคลองไปกำลังเหาะไป
สองตัว
ไปแล้วจะถึงแล้ว อยู่ไหนเพื่อน ผมมาถึงแล้ว
ที่มาร์กเลยสองตัว
Watch out!
โอเค ตรงหินใช่ปะ
เพื่อนยิงตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนมีตัวนึง ตรงนู้นมีสามนะมันดาวอยู่ตัวนึงเพื่อนดึงผมได้มันอยู่ไกลอะเดี๋ยววงจะมาแล้ว
โอเค เพื่อนซ้ายเข้าวะ
บอดเพื่อนตรงนี้บอด
ไม่ใช่บอดเพื่อนคน มาถึงแล้ว ดูดียิงกันนะเพื่อน
บอดเพื่อนบอด
อ๋อตอนนี้บอด
เพื่อนเอดับรอมันดิเพื่อนมันตะกี้มันยิงคาใส่ผมอ่ะ
ไม่
หมวกหายเลย
อยู่ไหนเพื่อน ผมส่องดูอยู่
สามตัวมันมีสามตัวผมเห็นสามตัวแล้วตะกี้
เจ็บเจ็บเพื่อนมันเจ็บผมยิงดับไปหนึ่งนัด โดนไปหนึ่งนัดอ่ะ แป๊บ
<laughs>
สวย เพื่อนซ้ายเข้าแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เสียงหลุด
อยู่นี้ตัวนึง
เสียงมั่ว
Watch out!
เพื่อนโดนแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่หน้าผม
Watch out! Marked a location.
นี่แหละตัวค้าเพื่อน
โอเคขอเห็นตัวชัดๆแป๊บ
นี่วิ่งกันเดินนี่ แล้ว
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วหลังหินหลังหินหลังหินเดี๋ยวผมเล่นแหละ
ไม่เพื่อนต้องยิงตัวใกล้เพื่อนก่อนมันมีตัวใกล้เพื่อนตัวนึง
ผมไม่เห็นนะเพื่อนผมอยู่ห้องน้ำตอนเนี้ยผมดักตัววิ่งอยู่ ไม่ใช่วะ อ๋อเจอแล้ว
Watch out!
ไม่ทัน จับแล้ว
เดี๋ยวตัวไกลใช่ไหมหลังหินอะ
นู่นใช่อืม